โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยพื้นที่ของโครงการตั้งอยู่ณบ้านวังเขมร หมู่ที่ เก้า ตำบลท่าเสา และบ้านแก่งประลอม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่ดำเนินการทั้งสิ้น สองหมื่นห้าร้อยยี่สิบห้า ไร่ แบ่งเป็นสองลักษณะพื้นที่คือ พื้นที่ชั้นในจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ ไร่ และพื้นที่ชั้นนอกจำนวน สี่พันหกร้อยสี่สิบห้า ไร่ ดำเนินงานภายใต้กรอบในการดำเนินการของโครงการประกอบด้วย สาม กรอบแนวทาง แปด กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมปกปักทรัพยากร โดยการสำรวจ ทำรหัสประจำต้นไม้เพื่อรวบรวมเป็นฐานข้อมูล สนับสนุนให้มีอาสาสมัครปกปักรักษาทรัพยากรในพื้นที่ ครอบคลุมพื้นที่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ ไร่ กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากร โดยการเก็บรวบรวมทรัพยากรชีวภาพเพื่อเป็นตัวอย่างในการศึกษา หรือเก็บในพิพิธภัณฑ์พืช สามารถเก็บเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อการศึกษา และขยายพันธุ์ต่อไปได้ กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร โดยการปลูกรักษาต้นพันธุกรรมพืชในแปลงปลูก การเก็บรักษาทั้งในรูปแบบของเมล็ด ในรูปของธนาคารพันธุกรรม การเก็บรักษาในรูปสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ กิจกรรมที่ แปด กิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากร โดยการเผยแพร่การปฏิบัติงานผ่านสื่อวิดีทัศน์ และเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ของหน่วย พื้นที่ผืนป่า ภาคตะวันตก ภายใต้การดูแลของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กองบัญชาการกองทัพไทย จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ร่วมกันระหว่างป่าและชุมชน ชุมชนก็จะตระหนักถึงความสำคัญของผืนป่า รู้จักการใช้ประโยชน์จากป่าเท่าที่จำเป็น อยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับป่าอย่างสมบูรณ์